สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอมีโอกาสได้นำวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยมาเผยแผ่นะคะ ใครที่สนใจนะคะที่จะบูชาวัตถุมงคลช่องเอ๋เรือนทอก็สามารถแอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า รายการนี้เป็นสมเด็จสมอเก้านะคะ สมเด็จสมอเก้าเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสามพิมพ์ด้วยกัน มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็ก แต่วันนี้เอ๋มีมาแบ่งแค่สองพิมพ์ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก อ่า พิมพ์ใหญ่นี้นะคะ แบ่งบูชาที่ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาท เป็นสมเด็จสมอเก้าที่ออกวัดหนองตาแก้ว ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ มีมวลสารเดิมมีส่วนประกอบของอ่าสมอเก้านะคะ ต้นสมอเก้านี่ก็เป็นต้นสมอที่หลวงพ่อกวยอธิษฐานจิตนะคะ ปลูกไว้ที่วัดหนองตาแก้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะคะ แล้วก็รายการต่อไปเป็นสมเด็จสมอเก้าพิมพ์เล็ก พิมพ์กลางเนี่ยเอ๋ยังยังหาไม่เจอนะคะ ยังยังไม่มี ยังไม่มีใครมาแบ่งให้นะคะ เอ๋ก็ได้มาแค่สองพิมพ์ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กนี่ก็เหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ หรือน้องๆหนูๆลูกหลานนะคะ ที่เกิดใหม่เราสามารถเลี่ยมแล้วก็เอาไปเป็นของขวัญในวันเกิดต้อนรับชีวิตใหม่ๆนะคะ รายการนี้แบ่งที่สองร้อยบาทเท่านั้น เป็นพิมพ์เล็กนะคะ สองร้อยบาทเท่านั้น แล้วก็เอ๋ยังมีสมเด็จปกโพนะคะ สมเด็จปกโพมาพร้อมกล่องแบบนี้เลย รายการนี้ออกปีห้าหกนะคะ ออกก่อนสมเด็จสมอเก้าเนาะ แต่ว่ารายการนี้ออกที่วัดโคสีตารามนะคะ สมเด็จปกโพรับประกันแท้นะคะ รับประกันแท้ให้ อ่า เป็นแบบนี้นะคะ สมเด็จปกโพ เป็นรุ่นอนุสรณ์ร้อยแปดปีนะคะ เป็นรุ่นอนุสรณ์ร้อยแปดปี รายการนี้แบ่งที่ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท ส่วนอีกหนึ่งรายการเป็นสมเด็จปกโพเช่นเดียวกันนะคะ แต่ออกปีหกสาม ออกปีหกสาม อ่า ปีหกสามเนี่ยเขาจะต้องเปิดนั้นนะคะ ต้องเปิดฝาข้างแบบนี้เท่านั้น ถ้าไปเจอปีหกสามที่ไม่ได้เปิดฝาข้างแสดงไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ต้องเปิดฝาข้างเท่านั้นสำหรับสมเด็จนะคะ สมเด็จปกโพวัดโคสิที่ออกปีหกสามต้องเปิดแบบนี้เท่านั้นนะคะ รุ่นเมตตาสิทธิ์ รายการนี้แบ่งบูชาที่ห้าร้อยบาทเช่นเดียวกันนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการนี้ ค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจที่จะบูชาวัตถุมงคลก็ add ไลน์กันเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง สี่ สาม หก ศูนย์ สอง สี่ ห้า นะคะ วันนี้เอ๋เรือนทอก็มีวัตถุมงคลมาเผยแผ่กันประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ